สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวในวันนี้นะฮะเราจะมาทำโปรโมชั่นนะครับ จริงๆมันเป็นรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ แล้วก็ถือโอกาสทำโปรโมชั่นให้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ตรงที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ นี่คืองานจากค่าย UMAREX หรือว่า UMAREX นะครับ งานลิขสิทธิ์แท้จากเยอรมนีนะครับ ตรงนี้เรามาแกะลังให้ดู วันนี้ที่เราจะมาทำโปรแล้วก็เป็นอัปเดตสินค้าที่เข้ามาก็คือรุ่น Glock 17 Gen 5 แล้วก็ Glock 19 นะครับ Gen 4 วันนี้มาจัดโปรถึง 2 รุ่นเลยทีเดียวนะครับ สินค้าเราจัดโปรตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง ให้ถึงเดือนหน้าเลยนะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ ก็เป็นตุลาคมนะ เราให้ถึง สิ้นเดือนพฤศจิกาเลยนะครับ ก็ มีระยะเวลาแค่ 1 เดือนกว่าๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ รีบทักเข้ามานะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆครับ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ นี่คือ งานจาก UMAREX นะครับ Make in เยอรมนีนะครับ Gen 5 นะครับ นี่คือเปิดกล่องมาเลยนะครับ 1ลังจะมีอยู่ 12 ตัวนะครับ ที่เราวางอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่คือ 19 ครับมา อันนี้คือเราเอามาทำรีวิวนะครับ แต่ของที่จะมาทำโปรอยู่นี้ครับ นี่เลยครับ ก็ ของเรามี เราสั่งเข้ามารุ่นละ 5 ลังนะครับเพื่อนๆครับ ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่ทางผู้นำเข้าให้เรามาจัดโปรให้นะครับลังหนึ่งก็จะมี 12 ตัวแบบนี้นะครับ ก็เป็น Glock 19เพื่อนๆท่านใดที่กลัวว่าจะไม่ทันโปรนะครับ เราต่อให้ไปถึงเดือนหน้าเลยนะครับ Glock 19อันนี้เป็น Glock 17 นะครับนี่ วางทับๆกันอยู่อ่ะ แกะกล่องมาก็เป็นแบบนี้ นะครับ ในโปรโมชั่นวันนี้นะครับ สินค้าในราคา 4,900 บาทครับเพื่อนๆครับ ปกติแล้วตัวนี้จะอยู่ที่ 5,900 นะครับ 5,900 บาทนะ ถ้าใครไปดูรีวิวอัปเดตสินค้าผมเมื่อสัก 3 เดือนที่แล้วก่อนที่ผมจะย้ายร้านมาอยู่ที่ใหม่ตรงนี้นะครับ ตรงร้าน M4 BB กันสาขาแรกนะครับ แล้วก็ที่แรกที่เราเปิดกัน ตอนนั้นผมทำราคามันจะอยู่ 5,000 ถ้า Glock 19 จะอยู่ 5,900 นะครับ แล้วก็ Glock 17 ก็จะอยู่ 5,900 เหมือนกัน แต่วันนี้เรามีสินค้ามาจัดโปรโมชั่นพอสมควรนะครับ เป็นงานนำเข้านะครับจาก ไต้หวัน ต้องบอกตรงๆนะ เป็นงานนำเข้าจากไต้หวัน แต่เป็นลิขสิทธิ์ของ UMAREX โรงงานที่ผลิตเดี๋ยวผมบอกก่อนหลังกล่อง โรงงานที่ผลิตนะครับ จะเป็นโรงงาน VFC นะครับ Make in ไต้หวันนะครับบางคนมาดูใต้กล่องว่า เอ้าทำไมมันบอก Make in ไต้หวัน แต่มันเป็นงานเยอรมนี คือตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นต้นทุนในการผลิตถ้าเกิดนำเข้าจากยุโรปเลยเนี่ย มันน่าจะมีต้นทุนในการนำเข้าค่อนข้างสูงมาก ยุโรปก็เลยมาให้โรงงาน VFC หรือไต้หวันนะครับ Make in ไต้หวัน เป็นผู้ผลิต แต่เป็นงานลิขสิทธิ์จากเขาเลยนะครับ จากเขาเลยก็คือ แกะกล่องมาปุ๊บเนี่ย อุปกรณ์ทั้งหมดหรือว่าลิขสิทธิ์ทุกทั้งหมด license ทั้งหมดนะครับที่เห็นก็จะเป็นงานลิขสิทธิ์แท้จาก Glock นะครับเพราะว่า UMAREX นี่เขาขอลิขสิทธิ์เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในโลกที่ทำปืน Glock ได้ full marking นะครับได้ marking คือได้ทุกจุดเหมือนกับปืนจริงทั้งหมดแม้แต่ เลเซอร์ทั้งซ้ายและขวานะครับด้านบนของตัวสไลด์ลำกล้องนี่ ก็มีหมดนะครับมีโลโก้ของ Glock หมดนะฮะก็มั่นใจได้เลยตัวนี้ก็คืองานจากลิขสิทธิ์ของ UMAREX แท้ๆแต่ต้องบอกก่อนนะว่าผลิตที่ไต้หวันอ่ะ เรามาดูกันในกล่องมีอะไรมาบ้างทั้ง2ตัวเอากล้องมาใกล้ๆได้เลยครับมาทางนี้ Glock ที่มาทำโปรวันนี้นะครับ ตัวแรกก็คือ19 19นะครับคือตัวนี้ เปิดกล่องมาก็จะมีประแจหกเหลี่ยมมาให้ตัวหนึ่งประแจหกเหลี่ยมอันนี้สำหรับตั้ง hop นะครับ สำหรับตั้ง hop นะอันนี้เป็นคู่มือนะครับ วิธีการเล่นวิธีการใช้งานนะภาษาไต้หวันโรงงานนะ VFC Make in ไต้หวันแต่ปืน นะครับลิขสิทธิ์เป็น นี่ครับถ้าเข้าเว็บไปก็ดูที่ www นะครับ umarex.com ก็จะเป็นงานเยอรมนีนะครับ Make in Germany นี่ฮะ อันนี้คู่มือในรูปแบบของ ยุโรปนะครับเป็นภาษาอังกฤษ วิธีการเติมแก๊สวิธีการเล่นวิธีการใช้งานวิธีการใส่ลูก วิธีการปรับ hop up นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะบอกสรุปเป็นภาษาไทยให้เนาะ มาแจ้งเพื่อนๆว่าวันนี้เรามีของเข้ามา2รุ่นแล้วมาทำโปรให้ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะมีคู่มือให้2ชิ้น คู่มือให้2ชิ้นมีประแจหกเหลี่ยมให้ตัวหนึ่งเอาไว้ปรับ hop up มาดูทางตัวนี้กันบ้างนะครับ สิ่งที่ได้ นี่ครับนี่คือตัวปืน G17 นะครับ G17 Gen 5มีประแจหกเหลี่ยมมาให้เหมือนกันตัวหนึ่ง มีคู่มือมาให้เหมือนกันนะครับมีคู่มือมาให้เหมือนกันเอาละมีแค่นี้แหละหมดละ นะครับ น้ำหนัก มาดูน้ำหนักครับ สำหรับ Glock 19 นะครับน้ำหนักเปิดเครื่องวัดหรือยังเปิดแล้วนะครับ เปิดเครื่องวัดน้ำหนักนะฮะ เท่าไหร่ครับน้องชาย602นะครับ602กรัม อีกตัวหนึ่ง634กรัมนะครับก็นี่คือน้ำหนักครับประมาณ6ขีดกว่าๆนะครับ แล้วก็ ความยาวของตัว สไลด์17นะจะได้มาตรฐานของปืนเขาเลยนะครับ มิติ1:1 19เซนติเมตรประมาณนี้นะครับ ตัวลำกล้อง เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ ตัวลำกล้องต้องวัดจากตรงนี้ครับ มิติตัวนี้ก็ประมาณ4 นิ้วครึ่งครับหรือประมาณ10ประมาณ11เซนติเมตรนะครับ นี่จะอยู่ที่4นิ้วนะครับลำกล้องก็คือตัวเรือน hop กับตัว ปากลำกล้องนะครับแต่ถ้าให้พูดถึงตัวท่อจริงๆแล้วเรือน hop ท่อเขาจะอยู่แค่นี้นะครับ ท่อที่อยู่ข้างในนะ ท่อเป็นสีดำนะครับเป็นท่ออลูมิเนียมแต่ท่อสีดำนะท่ออยู่ประมาณนี้ฮะ ท่อจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ3นิ้วครึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ท่อจริงๆมันจะอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะครับก็คือความหมายคือท่อในอ่ะ4นิ้ว ครับตัวนี้ท่อในจะอยู่ที่3นิ้วครึ่งนะครับ โอเค ตัวปืนราคา 4,900 ยังไม่รวมแก๊สลูกซิลิโคนและ speed loader นะครับในส่วนของตัว Glock 19 ตัวนี้นะอันนี้เป็นน้ำมันจากโรงงานนะครับมีทุกอย่างเหมือนกับ Glock 17 หมดเลยนะมีลายด้านข้างลาย checker โลโก้นะครับตัว marking ตรง ด้านบนของช่องคัดปลอกหรือตัวสไลด์แล้วก็ลำกล้องนะครับก็มีโลโก้ของ Glock ฝั่งนี้สกรีนนะครับเลเซอร์ล่องลึก Glock 19 นะออสเตรเลีย 9x19 นะครับโลโก้ด้ามก็ Glock magazine โลโก้ Glock ตัวนี้ก็คือมิติ1:1 เหมือนกับปืนจริงเทียบเท่ากัน เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนตัวที่ให้ดูต้นคลิปเมื่อกี้ อันนี้เป็น Gen 5 นะครับอ่ะทีนี้2ตัวนี้ถ้าเป็น19มันจะเล็กกว่า นิดเดียวลองดูนะครับที่เราทำโปรนะแค่นี้ เห็นไหม อันนี้คือผมเอาท้ายเท่ากันนะ เล็กกว่านิดเดียวคือความยาวของลำกล้อง17จะยาวกว่านะครับและด้ามของ17จะยาวกว่า นิดนึงนะครับนิดนึงใครชอบเล็กกระทัดรัดก็19นะถ้าเกิดใครชอบแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็น full size นะเวลาจับก็ประมาณเต็มนิ้วเต็มไม้เต็มมือแบบนี้ก็เป็น17นะครับ อันนี้ก็ถามว่ามือใหญ่อย่างผมเนี่ยจับได้ไหมก็ยังได้อยู่นะครับ เต็มไม้เต็มมืออยู่เหมือนกัน Glock 19แม้แต่ตัว ศูนย์หลังเห็นไหมครับ ศูนย์หลังก็มีโลโก้ของ Glock ศูนย์หน้าก็มีโลโก้ของ Glock คือเขาทำมาแบบเนียนหมดเพื่อนๆเนียนหมดนะครับ โปรโมชั่นก็คือตัวปืน 4,900 นะครับ เฉพาะตัวปืนอย่างเดียวนะครับ2รุ่นนี้ 4,900 แก๊สลูกซิลิโคน speed load ซื้อต่างหากนะครับแล้วก็ เพิ่มถ้าเกิดใครเอาแต่ปืนอย่างเดียวก็ 4,900 บวกค่าส่งเคอรี่100นะครับ100 บาท100 บาท ถ้าเกิดใครจะเอาอุปกรณ์ที่ผมจัดให้ แก๊สแก๊สสมมุติแก๊สนะแก๊ส ลูก นะครับซิลิโคน แล้วก็ speed load อันนี้ก็คือชุดพร้อมเล่นนะครับชุดพร้อมเล่น เอาไปในราคา 700 บาท แล้วก็มีค่าส่งเคอรี่อีก100ก็คือ 800 เพื่อนๆเอา 4,900 บวกกับ 800 จะได้ชุดพร้อมเล่นรวมส่งนะครับ ก็อยากจะบอกว่าซิลิโคนเนี่ยกระป๋องหนึ่ง250 บาท เอาไป 150 บาทนะครับ แก๊สก็กระป๋อง 250 บาทนะครับ ลูก อัลต้า 0.20 1 ถุง 4,000 นัดนะครับ 250 เอาไป 200 speed loader 150 เอาไป 100 เดียว นะครับ อันนี้เอาไป 150 250 นะครับ แล้วก็ 200 200 พอนะ แล้วก็อันนี้100ก็จะเป็น 700 นะครับ บวกค่าส่งไปอีก100นะครับ ก็จะเท่ากับชุดพร้อมเล่นรวมส่ง เอา 4,900 นะครับ บวกกับ 800 เพื่อนๆก็จะได้ราคานี้ 5,700 บาท ชุดพร้อมเล่นรวมจัดส่ง แต่ใครจะเอาแค่ปืนอย่างเดียว ก็ได้ค่าส่ง100นะครับ ค่าส่ง100นะ แก๊สเรามีแบบนี้ให้เลือกนะ ลายพราง จริงๆก็สามารถ request ได้นะครับ เอาเท่าที่เรามีของนะ แก๊สลายพรางหรือเป็นแก๊ส Ultra ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแก๊สแรงเหมือนกัน แก๊ส 12 kg เหมือนกัน นะครับ หรือว่าใครที่ชอบไดโน เราก็มีให้เลือกนะครับ 14 kg ก็แรงขึ้นมา อันนี้ 12 kg นะ ถ้าแรงขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็น 14 kg มันจะบอกหน้ากระป๋องใน 14 kg นะครับ อันนี้ราคากระป๋อง 250 บาทเท่ากันนะครับ เท่ากันแก๊สเราขายเท่ากันหมดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะไม่เท่า วันนี้เรามีแก๊สตัวนี้มา 14 kg แต่จะเป็นกระป๋องใหญ่นะครับ เพื่อนๆลองดู อันต้าเหมือนกัน มันจะเป็นกระป๋อง big size นะครับ เนี่ยดูตูดก็รู้ละ อันนี้จะกระป๋อง 380 นะครับ เป็น 14 kg ใครที่อยากได้ตัวนี้ก็สามารถบอกแอดมินได้นะครับ เราก็สามารถเพิ่มราคาหรือเปลี่ยนจากในเซ็ตชุดพร้อมเล่น เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มเข้าไปอีกได้ โอเค เดี๋ยวเราหาว่าเราไม่บอก เรามีแก๊ส ตัวราคาประหยัดมาด้วย นะครับ อันนี้ ให้ดูกระป๋องก่อน ทะแดนนี่ฮะ อันนี้กระป๋อง 250 นะ อันนี้กระป๋อง 150 บาทสำหรับคนที่แบบงบประหยัดอยากได้แบบพกพาเล็กๆอย่างเงี้ยลงสนามไป milsim ไม่อยากเอากระป๋องใหญ่ไปเอากระป๋องเล็กไป เราเอาเข้ามาจัดจำหน่ายที่ร้านแล้วนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 600 ml นะครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ 200 ml 200 ml นะครับ ความแรงแรงดันเท่ากันนะ 12 kg เท่ากัน แต่ปริมาณของกระป๋องต่างกัน นะครับ ต่างกันแบบพกพาอันนี้ 150 บาทนะครับสำหรับคนที่ต้องการงบประหยัดก็บอกได้นะ เราก็มี จัดจำหน่ายให้เลือกที่ร้าน อ่ะโอเค ตอนนี้รู้ราคากันแล้วในเรื่องของ ขนาดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ชุดพร้อมเล่นมีอะไรบ้างนะครับ ก็ชุดพร้อมเล่นชุดใหญ่ 5,700 บาท นี่คือโปรโมชั่นนะ ปืนจาก 5,900 ลดไป 1,000 เหลือ 4,900 บาท มี 2 แบบให้เลือก นะครับ ต่อไปเป็นวิธีการเล่นแล้วครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมมา สาธิตให้ดูวิธีการเล่น กระบอกไหนก็ได้เนาะ วิธีการเล่นก็ไม่ยากครับ วิธีการเล่น เดี๋ยวเรายิงทดสอบให้ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งก๊อก 19 แล้วก็ก๊อก 17 วันนี้ตากล้องจะเป็น คนใหม่นะครับเป็นน้องชายเดี๋ยวผมเอาแก๊สเป็นตัวเราเอาแค่ เอาไดโนเลยเนาะ เอาไดโนเลย 12 kg เดี๋ยวแกะใหม่เลยนะครับนี่แก๊สใหม่นะแกะใหม่เลย แล้วก็ลูกปืนนี่ฮะ ลูกปืนเป็นลูกปืนแกะใหม่เลยก็ได้นะครับ นี่ บ้างเป็นอันต้าตัวใหม่ speed loader มาครับ อันนี้เขาจะแถมมานะครับมันจะใช้กับ sniper นะฮะพวกปืน อัดแก๊สอะไรพวกนี้ที่เป็นพวกปืนไฟฟ้าปืนอัดแก๊สปืนยาวนะครับไม่ค่อยได้ใช้หรอกใช้กับพวก M24 sniper เราจะใช้แค่นี้ speed loader นะ เวลาแถมไปเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้แงะเปิดปุ๊บ เอาลูกปืนเทมาตรงนี้ มันจะใส่ในนี้ได้อยู่ประมาณ90นัดครับเพื่อนๆครับ90นัดแล้วก็ปิดฝา นี่ speed loader นะ ต่อไปเป็นวิธีการเติมแก๊สสำหรับ UMAREX นะครับวิธีการเติมแก๊สมันจะไม่เห็นรูเติมแก๊สนะครับตรงนี้นะให้ใช้ตัว กระป๋องแก๊สกดแล้วก็เลื่อนนิดนึงนะฮะประมาณนี้ เราจะเจอกับวาล์วเติมทีนี้เวลาเติมก็เติมอย่างนี้ครับ กดลงไปตรงๆ ขออนุญาตเช็คนะว่าแก๊สเข้าหรือเปล่า เวลาทุกครั้งที่เราไม่เล่นเราก็กดวาล์วหลังนี้นะครับ เป็นการปล่อยแก๊สทิ้งนี่ผมเช็คว่าแก๊สเข้าดีไหมนะครับอันนี้คือเราเติมแบบนี้นะแต่ถ้าเติมแบบนี้คือวิธีการเติมที่ผิดวิธีนะครับก็คือแบบนี้ อันนี้ไม่ควรเติมนะครับนี่เติมผิดลองเพื่อลองดูนะมันมีแต่ลมนะครับไม่มีแรงดันนะเราต้องให้แรงดันแก๊สเนี่ยคว่ำหัวกระป๋องลงแบบนี้กดลงไปตรงๆครับวิธีการเติม 1 2 3ประมาณ3วิอย่างเงี้ยครับ1 2 3ประมาณ3วิแบบนี้นะครับ5ครั้ง3ละ4ประมาณนี้นะครับกดปล่อยกดปล่อยเงี้ย5ครั้งนะครับ ตัวนี้เหมือนกันก็19ก็19วาล์วเติมอยู่ตรงนี้ครับ วาล์วเติมอยู่ด้านหลังนะครับขออนุญาตนะ ขออนุญาตเช็คก่อนว่าเข้าไหมโอเคแก๊สเข้าปกติวาล์วเติมก็19อยู่ด้านหลังนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3เนี่ยทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก5ครั้งก็เต็มละเพื่อน โอเค ประมาณนี้นะครับ ลูกปืนเมื่อกี้เราเอาใส่ใน speed loader เนาะจริงๆแล้วเราสามารถใส่จากปากแม็กตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่บางทีมันเนี่ย มันตกบ้างมันช้าบ้างนะกว่าจะใส่เสร็จ นะครับ หรือเราจะหยอดตรงนี้ก็ได้มันมีรูให้หยอด หยอดตรงไหนก็ได้เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเรามีนะครับถ้าเรามี speed loader ที่เราจัดเซตให้นะครับ มันก็จะเร็วนิดนึงพอเราใส่เข้ามาในนี้ปุ๊บเราก็กดได้เลยครับ เนี่ยประมาณนี้ แมกกาซีนของ ก๊อกนะครับ17จะใส่ได้เยอะกว่า19นะครับประมาณนี้ใส่ให้มันสลับฟันปลานะครับหรือจะกดนี้ก็ได้นะเห็นไหมประมาณนี้ นี่คือวิธีการใส่ลูกนะครับ ประมาณนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขี่ยเขย่าเขย่าให้มันแบบ สลับซ้ายขวานะครับ โอเค ใส่ตัวนี้ได้อีกนัดนึงเดี๋ยวนับดูนะครับว่าใส่ได้กี่นัดนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20อันนี้19ใส่ได้20นัดนะครับ ถ้า17 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25นัดนะประมาณ25นัด อ่ะใส่แก๊สใส่ลูกแล้วซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนหล่อลื่น เพื่อนๆสังเกตดูเมื่อกี้เราแกะมาจากโรงงานนะครับมันจะมีน้ำมันซิลิโคนที่เขาหล่อลื่นมาอันนี้คือสเปรย์ซิลิโคนตรงนี้นะครับ ฉีดตรงไหนพยายามฉีดขอบสไลด์ตรงนี้ครับขอบสไลด์ด้านหลังด้านข้าง แบบนี้นะครับ หรือจะแขวนสไลด์แล้วก็ เนี่ยจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ซิลิโคนนะ ประมาณนี้นะฮะ เป็นปืนใหม่ขออนุญาต หล่อลื่นนิดนึงนะฮะ จริงๆมันก็สามารถ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเขาทำหน้าที่ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับทำให้ปืนเงางามเหมือนเป็นฟิล์มบางๆเคลือบตัวปืนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ สวยเลย อ่ะเดี๋ยวเรามายิงทดสอบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปรับ hop up นะครับ มาดูก๊อก17นะครับความแรงเท่าไหร่มา ขึ้นลำก่อนนะฮะ เปลี่ยนมุมมา เครื่องวัดใหม่นะครับ329นะครับ328 328 3นาที3นะครับนาที3ก็328อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก๊อก19กันบ้าง ลูกนะครับ ใส่แม็กเข้าไปดึงคันลังแค่1ครั้งนะครับ เหนียวไกลปั้ง นัดที่4นะครับ329อ่ะเดี๋ยวหาว่าอันนี้ปิดแล้วเปิดใหม่แล้วกัน324 325นะครับถือว่าแรงมากนะครับสำหรับปืน318 319ประมาณ320นะครับโอเค ประมาณนี้ มา ขออนุญาตกล้องอยู่นี้นะเดี๋ยวผมยิงตรงนู้น ดูรีคอยนะครับเพื่อนๆครับ เตะหนักมากตัวปืน โอเคยิงหมดสไลด์แขวนนะครับ17ต่อนะครับ เรื่อง recoil ไม่ต้องพูดถึงนะครับแน่นมาก recoil นี่ กระแทกมือสั่นเลย เติมแก๊สครั้งหนึ่งก็น่าจะได้ถึง3แม็กนะครับ อันนี้ก็คือยิงไปแล้ว2แม็กนะเดี๋ยวมาดูแม็กที่3กันนะครับ แม็กที่3ได้อยู่นะครับ อ่ะ ใน speed loader หมดเอามือกอกหน่อยก็ได้อ้าวได้ละมา แม็กสุดท้าย แม็กที่4นะครับ อันนี้คือ recoil มันจะเริ่มเบาลงนะครับเราจะได้ยินจากเสียงที่มันเริ่ม soft ลงก็คือแก๊สในแม็กเริ่มอ่อนแล้วนะครับ โอ้4แม็กยังไหวนะครับ4แม็กยังไหว ก๊อก17น่าจะยิงได้มากกว่าก๊อก19นะเพราะแม็กเขาใหญ่กว่านะครับแม็กเขาใหญ่กว่า มา จะหมดละ นี่คือไม่ป้อนลูกเลยนะครับ เนี่ยสไลด์มันถอยแค่นี้มันไม่ป้อนลูกละ แล้วก็หมดนะครับ ลูกเหลือแค่นี้ลูกไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าสไลด์มันถอยเบาๆ นะครับ ก็เอาง่ายๆว่าเติมแก๊สครั้งหนึ่งนะครับแก๊สอันต้าเติมครั้งหนึ่งก็โดยเฉลี่ยก็ถึงยิงได้ถึง4แม็กนะครับ ผมแนะนำว่ายิงสัก3แม็กแม็กที่4นี่เติมแก๊สได้ละเพราะแม็กที่4เนี่ยรู้สึกเลยว่าเริ่มตั้งแต่แม็กที่4เริ่มอ่อนแก๊สเริ่มเบาลงจนแก๊สมันหมดแล้วสไลด์มันถอยแค่นี้นะครับอ่ะโอเค อันนี้เรารู้ละว่าปืนยิงได้ประมาณ3แม็กถึง4แม็กนะครับแต่แม็กที่3เนี่ยแนะนำให้เติมลูกได้เลยนะครับทีนี้ เราพูดค้างไว้ไอ้ประแจตัวนี้ที่เขาให้มาในกล่อง นะครับ เอาไว้ทำไมมันเอาไว้ปรับ hop up นะครับตรงนี้ เสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็หมุนครับ นี่ คือปรับ hop up เนี่ย เป็นปรับสูงยิงไปแล้วลูกมันเหินนะครับ เนี่ย ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยลูกมันจะเหินขึ้นนะครับถ้ายิงไปแล้วมันเหินขึ้นแล้วก็ทวนเข็มครับคลายทวนเข็มมันยิงมันก็จะมุดลง ก็คือเสียบประแจเข้ามาแล้วหมุนตรงนี้นะครับได้ยินเสียงไหม เนี่ย เขาเรียกว่า hop up นะครับถ้าเกิดข้างในจะแกะถอดทำไงนะฮะเหมือนกับปืนจริงเลยนะครับดึงสลักซ้ายขวาสองข้างนี้ลง แล้วก็ ดึงถอยหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยออกแบบนี้ คือดึงสลักตัวนี้นะครับตัวเกี่ยวเนี่ยเหมือนกับปืนจริงเลยนะครับดึงสลักซ้ายขวาตัวนี้ลงปุ๊บดึงถอยหลังแล้วก็ดันออก นี่ฮะไอตัวประแจหกเหลี่ยมที่เราปรับ ตัวนี้นะครับมันเอาไว้หมุนปรับ hop ตรงนี้นะครับมันเป็น hop-up รุ่นใหม่ถ้าเป็นของ WE จะให้เลื่อนเฟืองตรงนี้ใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ต้องนะครับเนี่ยเขาปรับเฟืองได้จากตรงนี้เลย เฟืองตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ recoil ของ guide rod ทำเป็นสปริง2ชั้นเหมือนกับปืนจริงนะครับทำทุกอย่างมาคล้ายหมดลูกสูบนะครับงานดีมากเลยงานเนื้องานอลูมิเนียมนะครับลูกสูบ สไลด์งานโอเคค่อนข้างดีมาก ตั้งแต่ขายมานี้รู้สึกว่ายังไม่เจอว่าลูกสูบแตกหรือหักนะครับเหนียวงานดี นะครับ นี่ฮะ ภายใน เรือน hop ยาง hop ทั้ง17และ19นะครับปรับ hop-up เหมือนกันเนี่ยชุดยิงครับ ชุดยิงของ UMAREX โอเค hammer นกสับนะดูแลดูทนอยู่นะ งานลิขสิทธิ์อยู่ละ โอเคนะประมาณนี้ แล้วก็19ก็เหมือนกันนะครับ19ก็ ติดยากผมใส่ประแจเข้ามาตรงนี้นะที่เขาแถมมาให้แล้วก็หมุน ตามเข็มเนี่ยเหินขึ้นนะครับไปเหินมากเกินไปก็คลายทวนเข็ม เหมือนกันครับก๊อก19ถอดซ้ายขวาดึงสไลด์ถอยหลังแล้ว กดตัวนี้ลงนะ ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อัพแข็ง คือเวลากดลงเนี่ยต้องดันออกแรงๆนิดนึงนะครับเพราะเป็นปืนใหม่นี่นะฮะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด สปริง guide rod 2ชั้นเหมือนกัน เหมือนกับปืนจริงทุกอย่างเลยงานลิขสิทธิ์นะครับ ก๊อก19นะครับคันค้างสไลด์จะอยู่ข้างซ้ายของปืนนะครับเวลายิงหมดก็ปลดตัวนี้ลง นี่นะครับ17มันต่างกับ19ไง17ก็จะยาวกว่าแต่ตัวนี้เป็น Gen 5เนาะหัวมันก็จะเหลี่ยมๆนิดนึงครับมันจะลบ เห็นไหม19เขาก็จะเหลี่ยมเต็มตอนนี้เขาจะ taper มุมนิดนึงนะครับลำกล้องมันยาวกว่ากันถ้ามันขึ้นว่า Gen 5เนี่ยหัวมันจะเหลี่ยมแบบนี้นอกจากที่มีคันค้างสไลด์ สำหรับด้านซ้ายนะครับ มันมีคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับก็มีด้านขวาให้เห็นไหมฮะ ก็19จะไม่มีนะครับ17จะมีคันค้างสไลด์ สำหรับคนถนัดมือซ้ายเอาไว้ ปลดคันค้างสไลด์ลงเวลายิงลูกหมดก็ปลดตัวนี้ลงแบบนี้นะครับ แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมด ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะด้ามเดิมลายปุ่มปลดแม็กทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันตรงที่มีความยาวลำกล้องแล้วก็หัว taper ตัวนี้แล้วก็คันค้างสไลด์ซ้ายกับขวาสำหรับก๊อก17นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกก็คือแม็กก๊อก17ยาวกว่า19ใช่ไหมสามารถเอาแม็กก๊อก17เนี่ยมาใส่ก๊อก19ได้แต่มันจะโผล่แบบนี้ นะครับแต่แม็กก๊อก19มันสั้นกว่า17พอไปใส่17แล้วนะมันไม่ล็อกนะครับ มันยิงไม่ได้นะยิงไม่ได้ ครับนี่ก็ข้อควรระวังหรือข้อที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับแมกกาซีนก็มีความยาวต่าง นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค เพื่อนๆน่าจะรู้ราคากันแล้วนะครับ ทั้ง 2 ตัว 4,900 บาท สำหรับ Glock 19 ตัวนี้นะครับ เอาแต่ปืนค่าส่ง100เดียวนะครับสำหรับ Glock 17 เช่นเดียวกันครับ 4,900 บาท นะครับ เอาแต่ปืนค่าส่ง100เดียว แต่ถ้าเอาชุดพร้อมเล่นบวกเข้าไปอีก 800 นะครับ เพื่อนๆจะได้ราคา 5,700 บาท ชุดพร้อมเล่นรวมส่ง ตัวนี้เคยเปิดราคาขายกันที่ 5,900 แต่วันนี้ลดเหลือ 4,900 นะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจปืนบีบีกันนะครับอัดแก๊สงานลิขสิทธิ์จาก UMAREX ก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับเพื่อนๆครับ มันจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ พวกเรายินดีให้บริการนะครับ ที่ร้านขออภัยนิดนึงนะฮะเราอาจจะเปิดสายนิดนึงนะ เราจะเปิดร้านกันอยู่ประมาณสักช่วง 11 โมงถึงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็ ตอนเช้าๆบางทีเพื่อนๆโทรมาเช้าเลย 7 โมง 8 โมงเลยพวกนี้บางทีขออภัยนะครับ อาจจะยังไม่ได้รับนะครับ เพราะเราอยู่กันกลางคืนเราทำรีวิวด้วยซ่อมปืนด้วยนะครับ แต่ถ้าบางทีโทรมาช่วงตอนเย็นๆหรือตอนค่ำๆเนี่ยส่วนใหญ่เราจะค่อนข้างจะรับโทรศัพท์ลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดมาเช้าๆบางที ลูกค้าทักมาในไลน์ตอนเช้าโทรมาไม่รับเลยขออภัยครับ <laughs> ยังไม่ตื่น โอเค วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Glock ลิขสิทธิ์แท้ จาก UMAREX นะครับ วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะ คาดว่าคลิปวิดีโอนี้จะค่อนข้างยาวพอสมควร แต่เอามาเทียบให้กันดู แล้วมาจัดโปรกันแบบละเอียดยิบเลย ถ้าเกิดใครดูแล้วมันยาวไปก็กอข้ามๆไปก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเอาเทคนิควิธีการเล่นวิธีการปรับ hop นะครับ วิธีการแกะถอดอย่างเงี้ยในคลิปนี้จบในคลิปเดียวเลย อาจจะยาวนิดนึงเพราะมันเป็นปืน 2 ตัวในคลิปนี้นะครับ วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับอีกหนึ่งนิดนึงนะก่อนจบกันไปเพื่อนๆครับ มันมีมิจฉาชีพที่นะครับ ใช้ Line นะครับ ผมโพสต์ไว้หน้า Facebook นะครับ ใช้ Line ของที่ร้านนะครับ แต่เป็น Line ส่วนตัวนะ มันมาทำ Line ทำโปรไฟล์ทำทุกอย่างเหมือนร้านเลย แต่ จุดสังเกตง่ายๆครับเพื่อนๆครับ ทางร้านจะใช้เลขบัญชีเป็นเลขบัญชีนี้นะครับ เนี่ยเราจะใช้เลขบัญชีห้างหุ้นส่วนนะครับ เลขบัญชีบริษัทนะครับ ก็คือทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นเลขบัญชี บริษัทนะครับ ชื่อตรงกับชื่อร้านเลยครับ ห้างหุ้นส่วน M4 บีบีกันลำปาง เพราะว่าชื่อบัญชีบริษัทเนี่ย ไม่ใช่ใครก็ได้เดินไปเปิดนะครับ ต้องมีหนังสือหน่วยงานราชการรับรองนะครับ เราต้องจดทะเบียนทุกอย่างอย่างถูกต้อง ต้องมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วไปเปิดบัญชีได้นะครับ บุคคลทั่วไปไม่สามารถเปิดบัญชีเป็นห้างร้านได้นะครับ การเปิดบัญชีห้างร้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลย เราใช้ส่วนใหญ่ เพื่อนซื้อของกับที่เรา ถ้าเป็นเพจของที่เราหรือว่าเป็นของไลน์ของที่ร้านเรานะครับ เราจะใช้บัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับ ให้ลูกค้าโอนนะครับ แต่ถ้าเป็นบัญชีชื่อบัญชีบุคคลเป็นชื่อ อะไรคนใต้อะขออภัยผมไม่ได้กล่าวหาคนใต้นะแต่เป็นชื่อออก ผมจำชื่อไม่ได้ทางหน้าแฟนเพจ Facebook อ่ะ ผมแปะชื่อไว้อยู่และไอเนี่ยจริงๆเรามีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ โทษนะครับ โทษที่ลูกค้าโดนกันบางทีมันโอน 200 300 5,000 2,000 3,000 พวกนี้มันโดนกันไม่เยอะตำรวจเขาก็แค่ลงบันทึกประจำวันให้เราเนาะเพราะไม่มีผู้เสียหายหรือผู้ร้องทุกข์ไปร้องในแบบโดนแบบเยอะๆหลายแสนอย่างเงี้ยมันก็เลย จริงๆแล้วมันโดนอายัดบัญชีไปหลายบัญชีแล้วนะล่าสุดมันใช้เป็นพร้อมเพย์มานะครับไอเนี้ยผมโพสต์ไว้ในทางหน้าแฟนเพจ Facebook เพื่อนๆอยากรู้ชื่อมันก็ไปอ่านตามอ่านดูได้นะครับผมโพสต์ไว้อยู่ก๊อปทั้งชื่อทั้งไลน์แล้วเวลาคุยเนี่ยไปเอาข้อมูลในเพจ ไปเอาข้อมูลในเว็บไซต์ของเรามาหลอกลูกค้าอีกทีหนึ่งอันนี้เตือนไว้นะครับก็คือใครถ้าใครเจอก็เจอเพจมันก็พยายามกด report ให้หน่อยนะครับผมโพสต์ไว้หน้าทางแฟนเพจ Facebook แล้วเพื่อนๆเข้าไปกดลิงก์แล้วก็กด report มันให้หน่อยก็แล้วกันนะครับไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ ก็เวรกรรมมีจริงครับเพื่อนๆครับมันทำอะไรไว้กับคนที่มาหลอกโดนหลอกนะเดี๋ยวผมว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องติดคุกครับโอเคก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ